นี่มีมีออกทัวร์ที่ต่างประเทศจากจากปีสองปีที่แล้วที่เรามีกระแสขึ้นมา เรายังไม่ได้ไปทัวร์ที่ต่างประเทศเลยโอ้เราฝึกพูดภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วเออ
ใช่
speak English yeah
อ่า
you speak English กับ
เสร็จ
my friend
Good morning everybody I'm fine thank you uh,
yeah
I am ธนดลศิริแวว
yeah thank you
แค่นี้โอเคครับ เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วพี่
ไปเกาหลีอะไรเรามีแบบ ฝึกไว้บ้างไหมไป
อ่า
ไอ้ก็เกาหลีอ่า
อันยอง
อันยองอันยองเซโยสวัสดี
ใช่
อ่าแล้วถ้าเกิดอ่าสมมตินะสมมติไปถามเขาพี่ครับห้องน้ำไปทางไหน ตอนนี้ผมปวดฉี่มากเลยทำไงจะได้เข้าห้องน้ำ
yeah you I นั่งยองยอง you room
ภาษาอะไรเนี่ย
นั่งยองยองเดี๋ยว
ครับภาษากายเอาแล้วกัน
อ่า อย่างไปไปห้อยอ่าท้าวเวสสุวรรณอ่าช่วยเรื่องการเดินทางให้ปลอดภัย เวลาไปไหนมาไหน เพราะว่าเราเราเดินทางน้อยมากที่เราเราจะ ขึ้นเครื่องบิน เราจะเดินทางด้วยรถตู้มากกว่าอ่าเราก็เลยว่าอ่าห้อยไว้ไว้คุ้มครองปกปักรักษาพวกเราทุกคนครับ